สวัสดีครับวันนี้เราจะนั่งรถเมล์ไปที่วัดสุทัศน์นะครับ เป้าหมายของเราเรานั่งรถสาย 42 เป็น รถปอปรับอากาศ ที่เป็นใช้ระบบไฟฟ้านะครับ นั่งแล้วรถนี้เสียงนิ่มดีครับ ไม่เป็น มลภาวะเป็นพิษทางอากาศนะครับ รถคันนี้ก็จะใช้พวกโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จเข้าแบตของตัวเอง ครับนั่งแล้วนิ่มครับ ลักษณะเบาะนี้ใหม่สวยหรูครับ แอร์ก็เย็นดีครับ เสียงเงียบครับในนี้ ที่เราไปนี้ก็เป็นช่วงกลางวัน อากาศก็ร้อนพอเข้ามาที่รถเนี่ยได้รับแอร์เย็นด้วยครับ ทั้งหน้ารถก็จะบอกความเร็วรถที่วิ่ง แล้วก็ผ่านบอกองศาของไอ้ที่อยู่ในตัวรถครับ อันนี้เราผ่านมาซ้ายมือก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับ เรานั่งผ่านสะพานพระปกเกล้าครับ อันนี้เราลอดใต้สะพานพุทธมาแล้วนะครับ ถ้าเรานั่งผ่านตรงสะพานพุทธนะครับ ถ้าเราไปสะพานเส้นนั้นนะครับ ลงมาเราก็จะเห็น รัชกาลที่1นะครับ รูปปั้น นี่เรามาถึง แถวแยกพาหุรัตน์แล้วนะครับ เป็นธรรมดาของกรุงเทพนะครับ รถติดครับ ไม่ว่าเวลาไหน ติดทุกที่ติดทุกเวลา เมื่อก่อนนั้นติดบางเวลาติด บางที่ อันนี้ติดทุกที่ทุกเวลาแล้วนะครับ ไม่ว่าเวลาไหนรถก็ติดครับ เราถ่ายไปแล้วก็หยุดถ่ายไป เพราะว่ามันไปไม่ถึงไหนเลยฮะ เราต้องหยุดถ่ายบ่อยๆ นี้มาช่วงพาหุรัตน์ถนน โล่งเป็นบางเลนครับ นี่ของเราเลี้ยวซ้ายครับ ข้างหน้าครับรถก็ยังติด ไปได้ครับ ถ้าเกิดนั่งรถ ในกรุงเทพว่านั่งรถปอครับ แอร์เย็นหน่อย นี่เราผ่านตึกของดิโอลด์สยามนะครับดิโอลด์สยามนี่เขาจะมีขายพวกขนมไทยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดผ้าไหมลายต่างๆนะครับ มันจะมีโซนของเขานะครับ ให้ คนที่ไปเที่ยวนะเลือกซื้อใช้สอยได้ครับ มันมีอยู่โซนนึงนะครับ ขายอาหารไทยๆ ตึกแล้วก็ดูหรูสวยงามดีครับ ต้องขอบคุณคนที่ ทำตรงนี้ครับให้เป็นวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของไทยนะครับ นี่เราก็ไปถึงพระวัดสุทัศน์แล้วนะครับ เราเข้าทางด้านหลังนะครับ ที่ยังไม่ได้ด้านหน้าเป็น ทางเสาชิงช้านะครับ วัดดูใหญ่โตครับ ก็ยังมีไอ้ภาพจำลองมาให้ด้วยนะครับ บริเวณรอบนอกเนี่ยอากาศค่อนข้างจะร้อนครับ เพราะมันเป็นปูนทั้งนั้นนะต้นไม้ไม่ค่อยมีฮะ อันนี้อยู่บริเวณรอบนอกครับ พระพุทธรูป องค์สีเหลืองปิดได้น่าจะปิดด้วยทองคำครับ เพราะว่า สีแวววาวเลยนะครับ มี ตลอดหลายองค์เลยผมไม่ทราบว่า กี่องค์ฮะ ตอนนี้เราเข้าไปในตัววัดตัวโบสถ์แล้วนะครับ อันนี้เป็นพระประธานครับ ตอนนี้ไปนี้กำลังแจกวัตถุมงคลอยู่เลยนะครับเป็นพระเหรียญสามเหลี่ยมทรงเตารีดนะครับ สร้าง 20,000 องค์นะครับ ที่ผมไปนั้นนับว่าโชคดีมากครับทั้งรถติดทั้งแน่นเนี่ยก็ยังได้ พระมาบูชาครับนี่ครับผมอยากจะให้ดูนานๆนะครับเพราะว่า สร้างไม่มากครับสร้างมาเท่าไหร่ก็หมดเพิ่งหมดไปเมื่อวันที่1เองครับ วันขึ้นปีใหม่ผมมาทำบุญปีที่แล้วนี่ก็เราก็มาแต่เราก็ไม่ได้วัตถุมงคลครับแต่ปีนี้นะว่าโชคของเราดีฮะไปแล้วได้วัตถุมงคล ข้างจะมีตัวหนังสืออักษรจีนครับ ซึ่งเขียนแล้วแปลว่าพรครับ อันนี้เป็นพระ เหรียญครับเขียนว่าวัดสุทัศน์2567ครับ ด้านล่างเขียนว่าพระ ศากยมุนีครับ เนื้อจะออกเป็นทางทองแดงนะครับเนื้อออกไปทางนาคครับ ซึ่ง จะออกเป็นนาคสีอ่อนๆครับจะออกเป็นทางสีทองนะครับ เราได้มาคนละองค์ครับเราไปกับ2คน แต่ราคาไม่ได้ระบุนะครับว่าจะต้องทำเท่าไหร่แล้วก็จะได้พระมาครับแล้วแต่ศรัทธาของญาติโยมพอทำแล้วพระท่านก็ให้วัตถุมงคล มานะครับ นับว่าเราโชคดีครับที่ได้ คนก็ต่อแถวกันเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้เราสร้างประมาณ 20,000 องค์ครับ ก็หมดแล้วครับรุ่นนี้ ทีนี้เราก็ กลับบ้านแล้วนะครับ ก็นั่งผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาครับกลับมา